สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ พามาดู ทางด่วนของ แถวบ้านที่อุ๋ยอยู่นะคะ มีรถใหญ่ๆนะคะทุกคนแล้วขับฟาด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 กันนะคะ ด้วยความเร่งรีบนะคะ คันสีแดงก็เริ่มโจมตีไปแล้วว้าวข้าจะทำการแซงหน้าเจ้าให้ได้เดี๋ยวนี้นะ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมเริ่มแซงแล้วแซงได้แล้วนะคะทุกคน แซงได้ อุ๊ยบางทีเราโดนปาดหน้าแบบกระชันหันเลยนะขามานะคะเราโดนรถบรรทุกนะคะ ปาดหน้านะ ตอนนี้นะคะที่ประเทศอังกฤษเวลา 11:41 นาทีนะคะ ระยะเวลานี้เรา ขับอยู่ที่70 70นะคะทุกคน ไม่เร็วมากนะคะ อยู่ในระยะความปลอดภัยดูเจ้ามดนี่สิ อุ๊ยน่าสงสารมันเนาะ มันต้องถูกแบบว่าแรงต้านของลมมากเลยนะ วันนี้ถนนค่อนข้างที่จะรถเยอะนะคะทุกคน ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ขามาของอุ๋ยนะคะขามาแล้วเนาะ มาทำธุระนะคะคืออยู่ๆก็แบบว่ารู้สึกแบบอยากที่จะออกจากบ้านเร็วกว่าปกติ30นาทีนะคะขอบคุณพระเจ้าแหละนะเพราะว่า เราไม่รู้ว่าทำไมนะคะแต่ว่าวันนี้บอกออกจากบ้านเร็วกว่าปกติแล้วกันนะ30นาทีบอกสามีนะคะแล้วปรากฏว่า ขับมาค่ะทุกคน รถ ชนกันนะคะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็รถติดมากนะคะทุกคน เราก็บอกว่าโอ้โหหัวใจตุ้มๆต่ำๆเลยเพราะว่าเรากลัวเราไม่ทันนัดของเรานะคะแต่ว่าก็ขอบคุณพระเจ้าอุ้ยก็ไปถึงเวลานะคะก่อนนัดประมาณ15นาทีเป๊ะเลยค่ะ ก็ดีใจมากๆเลย ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
How long on this?
22 mile
I'm in the wrong gear.
22 mile
Oh, never mind.
เราต้องขับเส้นตรงอย่างนี้นะคะประมาณ22 ไมล์นะคะหรือว่าประมาณ40กว่ากิโลนะคะ ใช่ เสียงข้างหลังเสียงภาคนี้คือเสียงของน้องกิตนะคะ โอ้ truck เต็มเลยลูก
Yeah.
รถบรรทุกเยอะนะคะวันนี้วันอังคาร